สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่วัดแม่นางปลื้มตำบลหัวรออำเภอเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ว่ากันว่านะครับวัดนี้เป็นวัดที่สมเด็จพระนเรศวรเป็นผู้บูรณะใหม่ให้กับแม่นางปลื้มนะครับ จะเป็นอย่างไรเราไปชมข้างในกันนะครับ วัดแม่นางปลื้ม เป็นวัดร้างที่สมเด็จพระนเรศวรทรงบูรณะให้กับแม่นางปลื้มสร้างเมื่อปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบล่วงเวลามาจนถึงปัจจุบันก็กว่าหกร้อยปี สมัยอยุธยาตอนต้นช่วงก่อนเสียกรุง วัดแม่นางปลื้มเคยเป็นที่ตั้งของกองทัพพม่า สภาพวัดจึงค่อนข้างจะสมบูรณ์เพราะไม่ได้ถูกเผาทำลาย ครับเพื่อนๆข้างนอกนี้ก็จะมี ดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็มีเครื่องสักการะที่จะไปไหว้ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ส่วนเราไปไหว้พระข้างในก่อนนะครับ เดี๋ยวท้าวเวสสุวรรณเดี๋ยวขากลับเราเข้ามาไหว้นะครับ
พ่อแม่แกบอกแหมมันร้องอยากจะตามมา
ดาวเรืองใช่ไหม
มันร้องจะร้อง
จะเจริญรุ่งเรือง
ได้ครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ดีนะผมบอกแล้ว
ตรงนี้ก็จะเป็นประตูทะลุมิตินะครับ พอเราเข้าประตูวัดเข้ามาก็เราสามารถมองเห็น หลวงพ่อขาวในวิหารเลยนะครับ แต่ดูแปลกนะ ไปที่อื่นยังไม่เคยมีที่อย่างแบบนี้มาก่อนเลยนะ คือลักษณะของวิหารเนี่ยเขาเจาะช่องหน้าต่างขนาดใหญ่ไว้ เพื่อให้มองจากทางเข้าเข้ามาได้เห็น พระประธานด้านในวิหารเลย ประตูนี้ จริงๆแล้วใช้เฉพาะพระมหากษัตริย์นะครับ กับขุนนางในสมัยตอนที่สร้างนะครับ ลักษณะของวิหารก็จะมีเป็นตรงหน้าบันก็จะเป็น ศิลปะปูนเปลือยนะฮะตรงหน้าบัน แล้วพอเดินขึ้นบันไดเข้าไป ทางวัดก็จะจัดมี พระสังกัจจาย พระอุ้มบาทแล้วก็ พระปางห้ามสมุทรไว้ให้เราสักการะด้านหน้าก่อนนะครับ จุดธูปจุดเทียนให้เรียบร้อย แล้วก็ค่อยเข้าไปกราบไหว้หลวงพ่อขาวด้านในกัน ด้านในก็มี พระสงฆ์คอย ให้เราทำทำบุญทำสังฆทานด้วยนะฮะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็มาถวายสังฆทานก่อนนะครับ ทำสังฆทานได้ข้างใน ก็ได้ทำบุญทำทานกันได้ครบถ้วน ในวิหารเนี่ย เป็นลักษณะของ อิฐแดงๆแล้วก็มีปูนฉาบอยู่ บางส่วนก็ กระเทาะลงไป แต่ก็ยังเห็นร่องรอยของความเก่าอยู่ ลักษณะของวิหารไม่แตกต่างกับ ของเดิมมากนัก ซึ่งของเดิมมันจะเป็นทางเข้าแบบเป็นปูนขึ้นมาเลยไม่มีไม่มีรั้วจับครับ ตรงนี้ก็คือหลวงพ่อขาวนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ซึ่งสร้างจากปูนเปลือกหอยนะครับ จะสังเกตได้ว่าเป็นสีขาวทั้งองค์นะครับ ยกเว้นพระเกศาจะเป็นสีดำนะครับ ว่ากันว่าคนที่มาขอพรหลวงพ่อขาวนะครับ คนที่ได้ประสบผลสำเร็จก็จะนำขนมจีนมาถวาย เดี๋ยวจะพาไปชมบริเวณรอบๆของวิหารนะครับ ซึ่งมีความเก่ามากนะครับ ส่วนด้านหลังของวิหารก็คือเป็นเจดีย์ทรงลังกานะครับ หรือว่าทรงระฆังคว่ำนะครับ อยู่บนฐานสี่เหลี่ยมนะครับ บริเวณรอบๆของฐานเจดีย์ก็จะมีสิงห์อยู่ประมาณ สามสิบหก ตัวนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็จะมีอยู่แค่ประมาณ สอง วัดนะครับ ที่อยุธยานะครับ คือวัดธรรมมิกราชกับที่นี่นะครับ เท่าที่ดูตอนนี้นะครับเพื่อนๆ สิงห์น่าจะเหลือไม่ถึง สามสิบหก ตัวแล้วนะครับ เพราะว่า มีส่วนที่สึกหรอไปเยอะ น่าจะเหลือไม่ถึง สามสิบหก แล้วนะครับ นะฮะความเก่าของที่นี่นะครับ แต่บางตัวที่สึกหรอไปก็ยังมองเห็นฐานอยู่นะครับ ว่ามีสิงห์อยู่นะครับเนี่ยยังมีร่องรอยของความเก่าของปูนเก่าอยู่นะครับเพื่อนๆสำหรับจุดนี้ก็จะมี เอ อาร์ Smart Heritage นะครับ เป็นของกรมศิลปากรนะครับ เพื่อนๆที่อยากทราบรายละเอียดทั้งหมดหรือเป็นภาพสามมิติก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดขึ้นมาบอกให้เรานะครับ ตรงนี้ก็มีศาลแม่นางปลื้มด้วยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปไหว้กันนะครับ ครับเพื่อนๆที่นี่เลี้ยงไก่เยอะมากนะครับ หรือว่าเป็นเพราะพระนเรศวรท่านทรงชอบไก่นะครับนี่ฮะ เยอะมากเลยครับ เป็นไก่เลี้ยงด้วยครับ ไม่ใช่ไก่ปูนปั้นนะครับ ถัดมาก็เป็น โบสถ์นะครับ หรือโบสถ์นะครับ ซึ่งเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ หน้าบันของโบสถ์นะครับ ก็จะเป็นลวดลายปูนปั้นนะครับ แล้วก็ติดด้วยถ้วยชามเซรามิกนะครับ จะมีไม่กี่วัดนะครับ ในประเทศไทยที่นำถ้วยชามเซรามิกมาประดับ เป็นความสวยงามนะครับ ตรงซุ้มหน้าต่างก็จะเป็น ถ้วยชามเซรามิกเหมือนกันนะครับ ที่ประดับนะครับ ภายในโบสถ์ก็จะมีหลวงพ่อปื้มเป็นพระประธานอยู่นะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ แต่วันนี้โบสถ์มีการปิดเพื่อซ่อมบำรุงนะครับ เราก็เข้าไม่ได้เดี๋ยวเรามา กราบไหว้ด้านนอกกันนะครับ ครับก่อนกลับเดี๋ยวเราไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณก่อนนะครับ จะได้โชคดีมีชัยนะครับ เขาบอกว่าวนสามรอบ แดงทองแล้วก็เขียวใช่ไหม แล้วสีทองวนเดินอ้อมมือหลัง
ดอกไม้สดดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราก็มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันนะครับ เดี๋ยวเราก็ กระเป๋าตังค์ไม่มีแต่ธนาคารอยู่นี้แล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือไปบน วนสามรอบนะครับ ให้วนตั้งแต่ องค์สีแดงสีทองแล้วมาสีเขียวนะครับ ครับเพื่อนๆ วัดแม่นางปลื้มถึงแม้จะเป็นวัดเล็กๆแต่ก็มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะครับ เพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมาจังหวัดอยุธยาก็แวะมากราบไหว้บูชาหลวงพ่อขาวที่อยู่ในวิหารได้นะครับ ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องมีเดียเที่ยวไทย คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนติดตามชมกันนะครับ